เอาไม้ไปจิ้มเอาไม้จะไปจิ้มนี่ตรงนี้ก็ตรงคอตรงคอก็มีอีกนะแล้วก็มาตรงแขนสองข้างนะพ่อไหว
อืม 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 ถุงเงินมีอะไรจะเล่าให้พ่อฟังลูก
ถุงเงินไปนั่งสมาธิ
อ๋อ
ฝันนะ
อ๋อ
ฝัน เงินไปนั่งสมาธิ
ไปนั่งสมาธิที่ไหนลูก
ที่ป่านะ
เออ
แต่ว่ามันเป็นโพนปลวกนะพ่อ
เออ
ถุงเงินไปกับแม่เฮียง
เออ
มันก็เดินอ้อมอ้อมอ้อมเดินอ้อมไปอ้อมมา มันก็ยังไม่เห็นอะไร มันก็มานั่งสมาธิกับแม่เฮียง
อืม
แม่เฮียงบอกว่าเงินตรงเงิน มันก็เห็นเลขนะแม่เฮียงบอก มันก็บอกเลขอะไรแม่ นี่ไงนี่ไงแม่เฮียงบอก ตรงเงินก็เลยเหลือบไปเห็นแม่เฮียงก็เอาไม้ใช่ไหมพ่อไหว
เออ
ก็เอาไม้นะไปจิ้มดูนี่ตรงนี้เลขอันนี้นะอันนี้เลขตรงนี้นะตรงเงินนี่เห็นไหมลูกแม่เฮียงก็เอาไม้
อืม
ยาวๆก็ไป
เออ
จิ้มดูว่าตรงนี้เป็นเลขอะไรถุงเงินมองเห็นไหมลูก เงินก็นั่งสมาธิเงินก็หลับตา หลับตาดู ก็เหมือนแบบที่เป็นพระ ผมจะยาวนะ ใส่ชุดขาวนะพ่อไหว
อืม
ใส่ชุดขาว
จอมปลวกนั่นเหรอลูก
ก็นั่ง ครับนั่งตรงจอมปลวก มันก็บอกเอ้ามันเป็นตาสีขาวๆนี่นะไม่เฮียง
เออ
ไหนไม่เฮียงมองเห็นเลขนะไม่ใช่เห็นตา นะแม่ไม่เห็นตานะลูก
อืม
เงินเห็นตาเหรอแม่เฮียงบอก แม่เห็นเลขนี่ไงตัวเลขแม่เฮียงบอก เงินเห็นตานี่ตานั่งอยู่นี่ ไม่เอาไม้จิ้มตา ของตาบอดนะ แม่เฮียงเขาบอกนี่ไงเลขนี่ไงเลข
อืม
เลขตรงไหนก็ตาของตา ก็แค่ใส่ชุดขาวนะแม่เฮียง
อืม อืม
ถุงเงินจะเถียงแม่ทำไม ไม่เห็นจริงๆเฮียงบอก
อืม
ถุงเงินก็ แม่จะไปจิ้มตาเดี๋ยวจิ้มตานะ
อ๋อเดี๋ยวถูกลูกกระตาของตาชีปะขาว
ตา ครับแม่เฮียงก็เอาไม้ไปจิ้มมีเลขเลขแม่เฮียงบอกเอาไม้ไปจิ้ม
อืม อืม อืม
เอาไม้จะไปจิ้มนี่ตรงนี้ก็ตรงคอ
อืม
ตรงคอก็มีอีกนะแล้วก็มาตรง
เออ
แขนสองข้างนะพ่อไหว
เออ
นี่สามตัวอยู่นี่เงินนี่ไงสามตัวเห็นไหม
อืม
ไม่เฮียงก็ แกนั่งอยู่นั่นน่ะ ก็แม่ไม่เห็นน่ะถุงเงินจะเถียงแม่ทำไม
อืม อืม
ไม่เฮียงถุงเงินเถียงกับไม่เฮียง
เออ
ไม่เฮียงเขาก็เถียงถุงเงินถุงเงินก็เถียงไม่เฮียงบอกว่าจะไม้ทิ่มตา
อืม
ปู่สีผ้าขาว
เออ
นี่ยังไม่เห็นใช่ไหมก็แม่ไม่เห็นนะก็เห็นแต่เลขไม่เฮียงบอก
อืม
เถียงกับถุงเงิน
อืม
เถียงไปเถียงมา ถุงเงินไม่สู้ไม่เฮียง
อืม
ไม่เฮียงก็บอกว่า ตัวเลขนะถุงเงิน ถุงเงินก็นั่งเลยหลับไหมหลับไหมไม่เฮียงบอกถุงเงินนั่งสมาธิดีๆสิ นั่งดีๆ นั่งสมาธิดีๆสิ ถุงเงิน ใจถุงเงินไปถึงไหนลูก นั่งดีๆไม่เฮียงบอกแบบนี้นะ
อืม
ถุงเงินก็นั่งหลับตาไงก็นั่งนั่งสวดมนต์ด้วยนะพ่อไหว
อืม
เห็นจริงๆด้วยเหมือนไม่เฮียงพูด เมื่อหลับตาต้องเงินฝันดีล่ะ ไม่ใช่เห็นจริงๆนะฝัน
โอ้หลับตาแล้วฝันเลย
ครับฝันนะ
อืม
ฝันว่า ถุงเงินเห็นเลขนะข้างบนรู้ไหม
อืม
ข้างบน ที่จริงของเงิน ตาเห็นตาลูกตาน่ะพ่อไหว
อืม
พี่เฮียงก็เอาไม้ไปจิ้มใช่ไหม
อืม
พอโดนตาใช่ไหมพี่เฮียงก็ของเงินก็ดึงไม้กับแม่ออกแล้วก็ดึงพี่เฮียงก็จะเอาไม้ไปทิ่มตาตาสองตา
อืม อืม
รวมตาตาสีขาวบอดใช่ไหม
อ๋อ อ๋อ เออ
ของเงินก็เอาไม้ไปจิ้ม ดึงออกของเงินก็ดึงออกไม่เฮียงก็จะไม้จิ้ม
อืม
นี่แบบตานะ มันพี่ยังบอกนี่เรียกสี่นะเจ้าเงินเรียกสี่อันนี้เรียกห้าตาสองตานะพ่อไหว
อืม
พี่ยังจะไม้ไปทิ่มตาแก
อืม
พี่เฮียงนี่ก็ไม่รู้เรื่องไงเงินก็ฝันนะดึงไม้ออกจากมือพี่เฮียงกลัวไม้ไปทิ่มตาสีขาว
อืม อืม อืม
ของมันก็กลัวไปโดนตาไปบอด
อืม
พี่เฮียงก็เอาไม้จิ้มโดนตา มันก็ดึงไม้ออกสี่ห้านะพ่อไหวข้างบนใช่ไหม
อืม อืม
แล้วก็เอามาอีกเอามาอีกนะตรงที่แขนสองแขนน่ะ
อืม
เฮียงบอกนี่สองเงิน นี่สามตัวนะลูกสามตัว เงินก็บอกแม่จะไปทิ่มหัวไหล่แกทำไม ทิ่มทำไมไม้ไปทิ่มไม้ก็เริ่มแหลมนะพ่อไหว
อืม อืม
แม่เฮียงก็นี่ไงนี่ไงนี่ไงแม่เฮียงก็บอกนี่ไงตรงนั้นนี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่งแม่เฮียงบอกนี่
อืม
แม่เฮียงก็พูดแบบนี้เงินก็เลยบอกอะไรแม่เฮียงนี่ไม่รู้เรื่องไงเงินก็พูดแบบนี้ แล้วตอนนี้ผมก็นั่งสมาธินั่งไปนั่งมาเห็นแม่เฮียงพูดจริงๆนะพ่อไหวนะ
อืม
พ่อไหวรู้ไหมเป็นเลขอะไรเงินพ่อไหวถามเงิน
เออเลขอะไรล่ะลูก
เลขอะไร ก็ไม่รู้มันจะออกหรือเปล่านะ
อืม
เงินก็เห็นแบบนั้นนะ มันเป็นโพนขาวๆนะ
อืม
มันแบบมันเป็นโพนปวกขึ้นแหลมๆมาพ่อไหว
อืม
มันก็กลมๆนะ
อืม
แล้วก็สีขาวๆก็นั่งตรงนั้นใช่ไหม
อืม
มันก็เป็นโพนใหญ่มากเลยไม่มีอะไรนะพ่อไหวนะแต่เป็นปวก
อืม
เป็นปวกขึ้นไปเป็นโพนใหญ่มากเลย
อืม
ไม่รู้อยู่ไหนจำไม่ได้ มันเป็นโพนเป็นโพน นี่ยังก็เห็นเลขสี่กับเลขห้าข้างบนแล้วก็มา
อืม อืม
อะไรนะของเงินเห็นนะ มันอะไรนะ มันจำได้บ้างไม่ได้บ้างเลข4เลข5ตรงนั้นมันเห็นลางๆนะพ่อไหว
อืม
แต่ว่าเลข116นะเห็น116ชัดมากเลยนะพ่อไหวนะ
อืม
116นะตรงนั้นชัดมากเลยแล้วก็มีชีผ้าขาวบอกว่ายังไงนะ ชีผ้าขาวบอกว่า หนูตกผลออกมาจากกระโพนปวกนะ
อืม
ถุงเงินตกใจถุงเงินหงายหลังเลยพ่อไหว
นะ
ครับถุงเงินตกใจถุงเงินหงายหลังหนูว่างี้ นี่ยังใครพูดออกมา นี่ยังบอกใครพูดออกมาถุงเงิน ตาสีขาวสิก็ถุงเงินบอกแม่แล้วแม่ไม่ฟังก็บอกสีขาวไง หนู ได้ไหม นี่ฉันพูดถึงนี่นะพ่อไหวนะเป็นสีผ้าขาว
อืม
สีผ้าขาวจริงๆนะหนวดยาวๆแล้วก็ผม
อืม อืม
ก็ขาวก็ใส่ชุดขาวนะพ่อไหวนะ
อืม
แล้วก็ตะโกนออกมาตะโกนบอกนุถุงเงินหงายหลังเลยถุงเงินตกใจ
อืม อืม
หงายหลังออกมาเลย นั่งหงายหลังเลยพ่อไหว
อืม
ไม่เฮียงอะไรถุงเงินนั่งดีๆสิ นั่งดีๆสิลูกนายนั่งไม่ดีสิลูกนาย
อืม
ทำไมหนูล้มอย่างนั้นน่ะลูกหงายหลังแบบนั้นล่ะ ก็ถุงเงินตกใจโอ้สีผ้าขาวไง ก็ไม่เฮียงบอกว่าไม่เห็นผมเห็นนะไม่ยินเสียงแม่ได้ยินไหมแม่ได้ยินอยู่ว่าจะเอาไหม
อืม
เขาเรียกอะไรรู้ไหมเขาบอกว่า ระวังนะ มันจะมา16 17นะ เขาบอกงี้
อืมปู่ชีพขาวว่าบ่ลูก
ครับ16กับ17นะว่าอย่างนี้เลย
อืม
มันก็บอก เอ้าแม่ได้ยินไหม แม่ได้ยินไหมเสียงอะไร แม่ไม่ได้ยิน แล้วชีผ้าขาวก็บอกว่า16 16กับ17 16กับ17ว่าอย่างนี้แหละพ่อไอ้
อืม อืม
เงินก็ได้ยินอย่างนี้ไม่ยังเงินยังไม่ได้ยิน เงินบอกไม่เฮียง เสียงดังขนาดนี้ไม่ยังไม่ได้ยินเลยเหรอ
เออ
ก็ไม่ได้ยินนะตรงเงิน ของเงินได้ยินว่าไงลูก16 17ว่าอย่างนี้แหละพ่อไอ้
อืม
16 17นี่แหละของเงินได้ยินแต่ไม่เฮียงไม่ได้ยินนะ
อืม
ยังไม่ได้ยินเลย
อืมนี่ยังไม่ได้ยินเลยถุงเงินได้ยินคนเดียว
ครับของเงินไม่เฮียง ฟังดีๆสิ ที่พ่อขาวเนี่ยพูดเสียงดังขนาดนี้เนี่ยของเงินตกใจจนหงายหลังเลย
เออ
ไม่เฮียงไม่เห็น ไม่เฮียงไม่เห็นนะพ่อไอ้
อืม
ไม่เฮียงก็ไม่เห็น ของเงิน ก็นั่งสมาธิใช่ไหม
เออ
ของเงินก็จำได้ แล้วเราก็เลยหลับต่อใช่ไหม
อืม
ของเงินก็หลับไปเอ๊ะ มันรู้สึกตัวขึ้นมาเอ๊ะ ฝันได้เลขอะไรเนาะ
อืม
เงินนึกตั้งนานนะพ่อ
เออ
นึกตั้งนานนึกตั้งนานก็ยังโกรธอยู่ใจอะไรจะมาคิดโกรธที่พ่อไหวมากเลย
เออ
ไม่รู้เป็นไรโกรธที่พ่อไหวมากเลยนะ
นะ
ยังโกรธไม่หายนะ
เออ
ใจถุงเงินน่ะ
เออ
โกรธให้พ่อไหวทำไมไม่หายเสียทีนะ
เออ
เป็นอะไรก็ไม่รู้
นะ
สูญให้พ่อไหวน่ะทำไมถุงเงินโกรธไม่หายนะ
อืม อืม
เอ๊ะทำไมมันเป็นอะไรก็ไม่รู้พักนี้น่ะ
อืม
พ่อไหว
อืม
มันเป็นในใจถุงเงินนะ
นะ
ใจถุงเงินน่ะโกรธที่พ่อไหวไม่หาย
นะ
นะแต่ที่จริงไม่มีอะไรนะแต่ใจถุงเงินมันเป็น
อืม
ใจเป็นโกรธที่พ่อไหวไม่หายเลยนะ
นะ อืม
ถุงเงินก็คิดแล้วคิดอีกบอกว่าไม่ให้โกรธ
อืม
ยังเป็นมาอีกนะพ่อไหว
อืม แล้วถุงเงินเห็นเห็นเลขแรกกันสามตัวเนี่ย116เลยลูก
มันเป็นข้างบนนะพ่อไหว
เออ
ที่มีอย่างเอาไม้ไปจิ้มตาปู่นะสองข้างนะ
เออ
มีอย่างบอกนี่ไงเลขนี้นี่ไงเลขนี้มีอย่างเอาไม้ไปจิ้มตา
อืม อืม
เป็น4 5 ลางๆ
อืม เออ
เป็นตาสีขาวๆเนาะสองลูกตาเลยอ่ะ
เออ
มีอย่างเอาไม้ไปจิ้มใช่ไหมแต่แม่ยังบอกนี่เลข4นี่เลข5แม่ยังบอกแบบนี้
อืม เออ
แต่ต้องมันเห็นตา
อืม
เห็นลูกตานะพ่อ
เออ
ลูกตาสองข้างเป็นเลขแม่ยังบอก
เออ
นี่เลข4นะอันนี้เลข5นะแม่ยังพูดอย่างนี้
อืม เออ
แล้วตอนนี้ แล้วส่งเงินก็ บอก แม่ ไม่เห็นเลขอะไรล่ะนี่เลข1นี่เลข1 1 1 6นี่ยังเขาพูดถึงเงินยังไม่เห็นนะตอนแรก
อืม
นั่งสมาธิถึงมองเห็นว่าเลข116นะพ่อ
อืม
แล้วก็ สักพักหนึ่งเลย เสียงตะโกนออกมา ตะโกนออกมาแบบนี้นะ
อืม
16 17นั่นอย่างนี้เลย
โอ้
ครับตะโกนออกมาจากโคนปลวกนะ
เออ
ถุงเงินตกใจใช่ไหมตะโกนแรงด้วยนะ
เออ
จะว่า1617ไหม
เออ
จะว่า1617ไหมพูดถึงนี้แหละพ่อ
เออ เออ
พูดถึงเนี่ยตะโกนออกมาตะโกนบอก
อืม
1617นะ1617นะ
อืม
ว่าอย่างนี้แหละพ่อ
เออ
ครับมันก็ตกใจหงายหลังผึ่งเลย
เอออืม
ยังบอก ไม่ หงายหลังแบบนั้นล่ะ
เออ
ก็ตกใจปู่สิ
เออ
ตะโกนเสียงดังไม่ยังไม่ได้ยินเสียงอะไรตรงเงิน
โอ้ปู่ อืม
ยังไม่ได้ยินเลยลูก
เออ
ผมจะได้ยินเหรอครับ
อืมโอ้ปู่ตะโกนออกมาถุงเงินได้ยินเสียงปู่ถุงเงินก็เลยตกใจหงายหลังเลย
เงินทำไมได้ ครับ ครับเงินตกใจหงายหลังเลย
อืม อืม